ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะวันนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะฮะทาทา ซี เอ็น จี อ่าเบื้องต้นลูกค้าแจ้งอาการนะรถวิ่งแล้วสะบัดนะสายเลยต้องแตะเบรกก็คือหน้าสั่นนะฮะอันนี้นะแล้วก็กินยางดู ยางกินข้างนะหัวโล้นเลย อืม กินยางไม่เท่ากัน มาดูช่วงล่าง คอม้าไปแล้วนะชุดขาไก่ทั้งชุดดูหลวม แกนไปเลย สะบัดนะสะบัดแรงเลยเนี่ยลูกมงลูกหมากหมุน ลูกหมากไปหมดเลยนะใช้ไม่ได้ ลูก บูทปีกนกบนแตก
ปีกนกล่างฉีก
เรียบร้อย ปีกนกล่างล้าวนะ มาดูข้างขวานะข้างขวา บูท อ่าบูทสึกแล้วนะ กระปุกพวงมาลัยด้วยนะหนึ่งลูกนะครับดูขา ดู แกนคดไอ้แกนมีปัญหานะครับเนื่องจากฝั่งนู้นมันสะบัดแรงนะมาดึงแกนมีปัญหาแกน แกนตึกนะแกนหลักเลยต้องเปลี่ยนกระปุกพวงมาลัยนะ ลูกมงลูกหมากเหมือนเดิมอะดูหลวมโคกเลย อ่าปีกนกขาดเอ้แตกร้าว ตามนี้ เลาะช่วงล่างด้านหน้าทั้งหมดนะ อะไรที่จะเปลี่ยนนะก็จะประมาณนี้เลย บูทปีกนกบนนะบูทปีกนกล่าง ลูกหมากบนลูกหมากล่างนะแขนลูกหมากลูกหมากคันส่งกลางชุด คอม้านะครับพร้อมขาอันนี้ แกนตึกนะแล้วก็เดี๋ยวจะมีกระปุกพวงมาลัยเพิ่มด้วย เปลี่ยนยางคู่หนึ่งนะสองหนึ่งห้า เจ็ดสิบนะขอบสิบหกดีสโตน ไล่ใส่ เปลี่ยนบูทหมดแล้วนะข้างล่างลูกมงลูกหมากเปลี่ยนบูทบนเปลี่ยนนะ เฟืองคอชั่นบาร์ ลูกมงลูกหมากนะนี่เปลี่ยนใหม่ดูนะของใหม่ใหม่หมดนะครับ เรียบร้อย โช้คกันสะบัดหนึ่งตัว กระปุกพวงมาลัยนะฮะเปลี่ยน อ่าขั้นตอนต่อไปนะเปลี่ยนยางเสร็จแล้วนะ ตั้งศูนย์ อ่าลูกมงลูกหมากเปลี่ยนนะครับ โอ้ ยางคู่หนึ่ง เออเดี๋ยวล้อมันจะแบะๆหน่อยเดี๋ยวตั้งศูนย์ใหม่นะ ทดสอบวิ่งเทสนะฮะ หลังจากแก้ไขแล้วตั้งตรงตั้งศูนย์นะฮะเปลี่ยนยางเก็บงานช่วงล่างดูปล่อยมือนี่ตรงๆเลยพวงมาลัยนะดู อ่านิ่งๆเลยนะ นี่แก้ปัญหาอาการกินยาง สำหรับเคสนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะอันนี้เบื้องต้นลูกค้าแจ้งว่ารถมีอาการวิ่งสะบัดนะสั่นทั้งคันเลยวิ่งไม่ได้นะคือทำความเร็วไม่ได้ต้องวิ่งช้าๆนะจากที่ตรวจเช็คนะช่วงล่างไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นคอม้าแกนคอม้าลูกหมากปีกนกบนลูกหมากปีกนกล่างนะชุดลูกหมากทั้งชุด แล้วก็กระปุกพวงมาลัยนะ อ่ากระปุกพวงมาลัยหนึ่งลูกแกนเสียเลยเนื่องจากคอม้าฝั่งนั้นนะคือ มันช่วงล่างมันหลวมสะบัดจน จนเสียหมดอ่ะเสียหายเยอะนะ พูดง่ายๆเลยนะแล้วก็ยางเปลี่ยนใหม่ เนื่องจากอาการกินยางอันนี้ก็แก้แล้วก็จัดทรงตั้งศูนย์ใหม่จบสวยๆนะ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้ครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สองนะ
เรื่องรถทาทา นึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี จริงจัง จริงใจ ใส่ใจ ตรงประเด็น